โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม XKD 009 นะครับ ผมหายไปนานเลยนะครับ ช่วงนี้คือไม่ค่อยจะว่างครับ ติดเรียนด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ พอดีมีเรียน แล้วก็โควิดอีก ก็ปัญหาเยอะมากมายครับ มีหลายอย่างวันนี้ก็จะมารีวิวอะตอมิกนะครับ รีวิวกันตรงนี้เลยนะครับ เริ่มจากแรก skill นะครับเวล 94 นะครับ skill ก็เวล 93 ส่วนการอัพดาวก็จะเป็น 4 ดาวม่วง 5 ดาวเหลือง ทักษะก็ปลดล็อกไป 2 ช่อง ช่องนี้ยังไม่เต็มแล้วก็ยังไม่ได้ปลดล็อกใน 2 อันนี้ ดูกันที่นี่นะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็น 3 ดาว ราชพ่อก็จะเป็น 3 ดาว เซตที่ใช้เป็นเซตอัศวินนะครับ ขอโทษที่มีเสียงรบกวนด้วยนะครับ จะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ เซตอัศวินนะครับ มารีวิวกันต่อเลยนะครับ จะเป็นโจมตีอัตราขี้โจมตีโจมตีโจมตี damage ขี้แล้วก็โจมตีความเร็วนะครับ เน้นเร็วไปนิดหน่อย การ buff ก็ผมไม่รู้ผมใส่มั่วครับ buff ไม่ต้องดูเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบกันเลยนะครับ ทีมที่ผมจะใช้ในการทดลอง damage อะตอมิกผมก็จะเปลี่ยนทีมครับ ทีมที่ผมใช้นะครับสายฟรีก็น่าจะมีกันหมดทุกคนละมั้ง นี่นะครับใส่พวกนี้เดียวมีตัวไหนเนาะ หาแป๊บนะครับ วันนี้ขอเป็นขอเวล1ดีกว่า นี่นะครับทีม buff damage นะครับ ที่ใช้ได้กับทุกตัวนะครับ ไม่ใช่อะตอมิกนะครับ จะใช้ให้กับ ตัว damage อย่าง ทัสมากีก็ได้นะครับ แต่ผมจะมาใช้อะตอมิกนะครับ จะมาวัดกับคนไหนดี ตอนนี้ผมพลังอยู่ที่ 4 ล้านเนาะ งัดกับคุณฟูบุกิดีกว่านะครับ น่าจะได้ damage ดีไหมวะ damage จะเท่าไรไม่รู้นะครับ มาวัดกับคุณฟูบุกิดูก่อนนะครับ ผมรู้สึกเหมือนมันจะค้างๆนะครับ เป็นอะไรไม่รู้ มันจะค้างๆนะมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เป็นเพราะที่บันทึกหรือเปล่า ปกติเล่นมันจะไม่ค้างนะครับ วันนี้รีวิวไม่ได้เลย มันค้างมากเลย มันเป็นยังไงไม่รู้กระตุกกระตุก ผมจะ รีวิวตานิทานอยู่บอกนะมันค้างเกินไปวันนี้ เกม คือมันค้างมากอะคลิปนี้ก็รีวิวไปประมาณนี้นะคือเมื่อกี้เห็น damage นะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ทันดูนะ damage เท่าไหร่ ไปดูที่ช่อง TikTok ผมได้นะก็จะชื่อตามนี้นะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็อีกสักไม่กี่วันรอตู้ทัดหายนะ ทัดไปแล้วจีนอจะมาใช่ไหมโอ้โหมาตั้ง11วันโอ้โหจะบ้าตาย มาตั้ง11วันตอนนี้กัวดำผมก็มีประมาณ143ใบ น่าจะทันอยู่นะ น่าจะพอดีนะก็รับตรงนี้อีก ตรงนี้5ใบเนาะ5ใบแล้วก็ซื้ออีก36ใบ C2 ก็จะเป็น680ใบพอดีเลย ก็ทันเลยนะครับผมก็จะสุ่มเจ้าตัว จีนอนนะครับนี่ครับ ผมได้ทำการติดตามรอแล้วการูก็อยากจะได้แต่ก็ไม่ได้ ก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ รู้สึกว่าจะรีวิวอะตอมิกได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่มันจะกระตุกกระตุกเพราะเกมบั๊กหรือว่าอะไรไม่รู้โทรศัพท์ผมไม่ดีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับตอนสุ่มจีนอนนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน